อันรู้ครับพี่ๆครับสามารถคิดไว้ล่วงหน้าก่อนได้เลยว่าพี่ๆอยากได้ตัวรถปีใหม่ๆใหม่น้อยๆหรือว่าถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะคิดไปถึงขั้นว่าขอให้เป็นเหมือนกับออกป้ายแดงเลยก็แล้วกันไหนๆจะซื้อทั้งทีหนึ่งเพราะนั้นอย่างแบบนี้ครับอันสามารถจัดให้ได้ตามคำเรียกร้องตรงนั้นทันที อันแนะนำคันนี้ครับ อันต้องบอกกับพี่ๆก่อนนะฮะตัวเนี้ย ที่มันอยู่ด้านข้างเราเนี่ยใหม่มากครับ ปียี่สิบสองใหม่ห้าพัน ให้ตายเถอะครับ ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ย จริงเหรอจริงหรือเปล่า กอไม้มาหรือเปล่าทุกอย่างที่มันอาจจะเป็นข้อสงสัย เราต้องไปทำเป็นข้อถกเถียงไม่ได้ นะครับถ้าเกิดมันเป็นข้อสงสัย หรือว่าตรงนี้เรายังไม่มั่นใจ มันต้องหาข้อเท็จจริง นะครับว่าไม่เป็นยังไงตรวจสอบได้ไหมโครงสร้างรถเครื่องยนต์ตรวจสอบได้หรือเปล่าเพราะนั้นอย่างของแบบนี้ครับทุกอย่างคือชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีความซับซ้อน การซื้อรถยนต์มือสองในปัจจุบันฮะมันเป็นอะไรที่มันง่ายนะครับ เราต้องการตัวรถคันนี้เนี่ยไว้เป็นการครอบครองของเราเนี่ย อันแนะนำว่าซื้ออย่างแบบเนี้ยมันดีที่สุดแล้วครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นหรือว่าคันอื่นไม่ดีนะครับตัวนี้สีขาวเดิมจากโรงงานครับ ถ้าเกิดเป็นพี่ๆที่รับชมกันบ่อยจะรู้เลยว่าตัวนี้คือรุ่นย่อยอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่และอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมรถมันใหม่ถึงขนาดนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะฮะมันจะมีแบ่งออกมาเนี่ยสามเกรดด้วยกัน หนึ่งรุ่นย่อย Entry สองรุ่นย่อยตัว Mid สามรุ่นย่อยตัว High นะฮะก็จะเรียงไปเลยหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแคปตัวสูงเนี่ยมันทำเป็นตัวมิดออกมาแล้วก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของแคปตัวสูงขับเคลื่อนสองล้อ เพราะนั้นไฟหน้าตรงนี้ครับเป็นตัว Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะโปรเทคเตอร์ daylight ไฟหรี่แล้วก็ตัดหมอกนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาดีสำหรับตัวรถกระบะตอบโจทย์ในเทคโนโลยีปัจจุบันตอนนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้คือมันไม่สามารถที่จะใส่ของที่มันเป็นแบบห้าบาทสิบบาทใส่มากับตัวรถถึงขนาดนี้ได้ นะครับแต่ด้วยในเรื่องของการตลาดของรถป้ายแดงเราต้องเข้าใจว่าในมุมส่วนนั้นเนี่ยหรือว่าในส่วนของการทำการตลาดเนี่ยของรถป้ายแดงมันมีการแข่งขันกันที่สูงมากแต่คราวนี้ครับถ้าเกิดอย่างนั้นเป็นผู้ผลิตรถสักคันหนึ่งอันก็ต้องทำให้มันตอบโจทย์กับคนสมัยใหม่มากที่สุดแต่ก็ไม่ได้ทิ้งคนรุ่นใหญ่ที่ต้องการออกรถเหมือนกันนะครับมาดูเครื่องกันหน่อยครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ ลิตร ในรหัส สอง จี ดี สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแน่นอนฮะนั่นคือตัวระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ ไอ อาร์ ส่วนถ้าเกิดกำลังนะฮะแรงบิดอัตราทดเหมือนเดิมก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีด นะครับเครื่องสวยกริบเลยฮะ สนิมแทบจะไม่มีตามพวกแบบจุดเหล็กต่างๆฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์โคตรดำเลยนะครับ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงดำเมี่ยมเลยครับ พงเพจทุกอย่างอยู่ครบดูได้จากลักษณะตรงนั้นได้ทันที ตรงนี้ครับอันจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอันจะตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี และถ้าเกิดอย่างพี่ๆต้องการสิ่งที่มันมากกว่าตรงนี้ ถามว่าวารันตีศูนย์เนี่ยมันเหลืออยู่หรือไม่มันเหลืออยู่แล้วแน่นอนฮะ ในการออกป้ายแดงถ้าเกิดเป็นอย่างใน step ครั้งแรกหนึ่ง รถคันนี้ไมล์ ห้าพัน โลปุ๊บจะมี call center โทรมาหาผู้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ และเขาจะมีการโทรตามให้ลูกค้าไปเช็ครายละเอียดของตัวรถที่ออกไปแต่ ห้าพัน โลเนี่ยมันไม่ได้มีการลงเป็นในตัวหนังสือคู่มือการรับประกัน นึกภาพออกไหมฮะเพราะว่าหนังสือคู่มือการรับประกันเนี่ยมันจะมาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น โล นะครับอันนี้เพื่อความชัดเจนอันไม่แน่ใจว่าหลายคนจะเข้าใจสิ่งที่อันพูดตรงนี้ไหมแต่ถ้าเกิดพี่ๆครับเราอาจจะไม่อยากที่จะซื้อป้ายแดง สามารถฟังข้อมูลตรงนี้จากอันได้ ถามว่าอันจะไปรู้ตรงนี้มาจากอะไรอันเคยไปออกรถมือหนึ่งถูกต้องหรือไม่ไม่ใช่ มันก็ต้องมีการสอบหาข้อมูลมันก็ต้องมีความ ใส่ข้อเท็จจริงลงไปเพื่อให้สำหรับบางท่านที่เขายังไม่รู้ได้เข้าใจว่า step ในการออกมันเป็นแบบอย่างนี้ นะครับและถ้าเกิดอย่างในกรณี มีตัวหนังสือคู่มือมาแต่ไม่ได้มีการลงไปในตัว book service แต่ไม่ได้มีการลงไปในตัว book service มันเป็นคำตอบที่ง่ายมากครับนั่นคือมันจะหมายความว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์เนี่ยกับการไปทำร้านข้างนอกเนี่ยราคามันถูกกว่ากันเนี่ยเยอะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะต้องบอกให้ชัดเจนแบบนี้ด้วยคืออย่างตัวรถไมล์ห้าพันปีใหม่ๆอย่างแบบเนี้ย จะมาถามอันกลับว่า ทำไมเขาถึงปล่อยยึด อันไม่รู้หรอกครับเหตุผลตรงนั้น เราจะไปรู้แทนเจ้าของเดิมมันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างหนึ่งที่พี่ๆต้องรู้นั่นก็คือรถอยู่กับที่ไหน แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นเครดิตให้กับเราที่สามารถมั่นใจในการซื้อ Prerunner แบบอย่างนี้ได้ ถึงจะถามมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านครั้งก็ตอบไม่ได้ฮะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาถึงปล่อยยึดเครื่องเสียไหม รถมีประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวรถคันนี้อันตอบไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดอย่างรถที่มันอยู่กับเราแบบนี้แล้วเราสามารถเช็คเราสามารถตรวจสอบเราสามารถดูรายละเอียดตรงนี้คือมันเป็นความชัดเจนที่เราจะสื่อสารให้กับพี่ๆได้รับชมในแต่ละคลิปนั้นๆส่วนล้อนะฮะของเดิมเป็นสีเทาเมทัลลิก ยางติดรถนะครับเป็นดันลอปซีรีส์ เอ ที นะฮะ ไปย้อนดูก่อนหน้านี้ได้เพราะว่าคันก่อนหน้านี้ไมล์มันก็ไม่ถึงหมื่นโลมันก็จะเป็นตัวยางดันลอปแบบนี้เหมือนกัน นะครับข้างหน้าก็จะเป็นดิสข้างหลังก็จะเป็นดัมจานเบรกเนี่ย รถมันใช้น้อย ให้ทำไงได้แหละครับ อย่างถ้าเกิดมันไม่มีสนิมเนี่ยถามว่าเราเอาแบบนี้ไปเจจานมาใช่หรือไม่ไม่ใช่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยรถมันใหม่ของมันเองอยู่แล้วมันเหมือนกับเป็นเรื่องแบบนี้ครับคืออย่างตัวรถปีใหม่ๆอย่างพวกนี้คือมันขายตัวมันเองโดยแบบ automatic เลย นะฮะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอีกหนึ่งเรื่อง นั่นคือชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองนะฮะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฟิล์มติดมาจากศูนย์คิ้วกันศาสตร์ติดมาจากศูนย์ถ้าเกิดอย่างของพวกนี้บอกได้อันนี้คือความซื่อตรงนะฮะแล้วก็พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่มีคำว่าสับสนในการซื้อรถแบบอย่างคันที่ไหนก็ตาม ภายในฮะถือว่าให้มาดี มีจอ touch screen มาให้ Android Auto มี Apple CarPlay มีเชื่อมต่อ บี ที มีนะครับพวงมาลัย multi แต่ Cruise Control ไม่มีนะครับ Cruise Control เนี่ยมันจะไปอยู่กับตัว สองจุดแปด แต่ถ้าเกิด สองจุดสี่ เนี่ยที่มันเป็นตัวพวง multi แบบเนี้ยก็คือฝั่งทางด้านขวามือจะไว้ control เกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ที่อยู่ตรงกลางมาตรวัดเรือนไมล์ มันจะเป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที บอกระยะทาง trip A trip B นะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังณตอนนั้นกุญแจรีโมทฮะเบาะหนัง แต่ฝั่งคนขับนี่ แม่งให้มาดีมากเป็นไฟไฟฟ้า นะครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่มันไม่ได้มีการเติมขึ้นมานะอันนี้อันเรียนให้ทราบตามตรงก็คือจะเป็นตัว Airbag เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ย แอร์แบ็กเจ็ดใบเนี่ยถามว่า cab เนี่ยมันมีการใส่มาแบบนั้นให้ไหมมันมีการใส่มานะฮะแต่มันจะอยู่กับตัว สองจุดแปด หรือว่าเป็นตัวท็อปขับสี่ไปเลยเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดอันได้มีลักษณะตัวรถที่อันได้มีการพูดไปอันจะเอามาเปรียบเทียบแล้วก็แนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งจังหวะเวลายังไงมันก็ต้องมีสักครั้งนะที่มันต้องตรงกันนะครับเพราะนั้นอย่างแบบนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะพูดไปเยอะบางทีเราอาจจะบอกไปเยอะพี่ๆอาจจะมองไม่เห็นภาพไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมีจังหวะที่มันตรงกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ คัสซีลงเลขทุกอย่างอยู่ครบเลขตัวถังเลขคัสซีเลขเครื่องยนต์มีหมดแหละครับ รถมันใหม่นะพอเวลาเราพูดเกี่ยวกับตัวรถพวกนี้มันพูดได้แบบไม่มีวันจบหรอก เราอาจจะไม่ได้เน้น อะไรเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราเน้นเลยนั่นคือสภาพ นะครับแต่สภาพอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าราคามันก็ต้องมีส่วนมาเกี่ยวข้องกับของตรงนี้ด้วย ด้านท้ายฮะกล้องมองหลังมีไฟท้ายตัวท็อปไฟเบรก แอล อี ดี กันชนท้ายนะฮะจะมีเซ็นเซอร์มาให้เนี่ยสี่จุดเพราะนั่นอย่างแบบนี้ถามว่าเป็นตัวของเดิมถูกต้องใช่หรือไม่ถูกต้องฮะแบบนี้คือจะเป็นตัวของเดิมนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองที่เราดูกันไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ตัวกันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์ให้อีกสี่จุดแล้วก็ตัวกล้องมองหลังคือถ้าเกิดอย่างตัวระบบ safety เนี่ยเป็นรอบนอกตัวรถเนี่ยดีมากแต่ถ้าเกิดอย่างแอร์แบ็กเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการใส่มาให้เหมือนกับตัว สองจุดแปด หรือว่าเป็นตัวรุ่นตัวท็อปแต่มันก็จะมีส่วนของ safety ที่พึงควรจะมีกับตัวรถเนี่ยอยู่รอบนอกเนี่ยคือครบแล้วก็ชัดเจนทั้งหมดนะฮะ ราคาดีกว่าพูดกันเยอะแล้ว ฟังกันไม่รู้ว่าจะเบื่อหรือเปล่าเพราะนั้นเอาแบบสรุปจบๆเลยง่ายๆเลยตัวนี้นะฮะปียี่สิบสองไมล์ ห้าพัน โลนะครับร้านเราตั้งราคาขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณแสนเจ็ดแสนแปด แต่ไม่เกิน สองแสน นี่คือแบบตรงๆเลยนะครับถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยตีซะว่าแสนเจ็ดแสนแปด ไม่ต้องดาว ไม่ต้องมาบอกว่าฟรีดาวดอกเบี้ยแพงไม่ใช่เพราะนั้นตรงนี้ต้องฟังตรงนี้อ่านสักนิดหนึ่ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดพี่ๆดูคลิปนี้อยู่และออกรถในเดือนนี้นะฮะจัดให้แบบเต็มๆไม่มีกั๊กเอาไปเลยครับถ้าเกิดอย่างคุณขายรถพวกนี้หรือว่าอันขายรถอย่างนี้และใจไม่ถึงเนี่ยอันไม่เอามาขายกับพี่ๆได้รับชมหรอกอันไม่เอามารีวิวให้มันเสีย เวลามีค่าของพี่ๆได้ดูหรอก เพราะนั้นตัวนี้นะฮะดูคลิปอันมาเท่านั้นนะครับอันแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ จะจัดไฟแนนซ์ของธนาคารไหนก็แล้วแต่อันไม่รู้ไม่ทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องให้กับลูกค้านั่นก็คือประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นกว่าบาท ตัวนี้ฟรีดาว และจองแค่ร้อยเดียว น้ำมันอันเติมไม่เต็มถัง จัดไป เพราะนั้นให้หมดไม่มีกัก เอาไปเลยครับ จองได้จองไปเลย ฝากไว้ด้วยหนึ่งคันเป็นตัวรถเข้าใหม่ในเดือนนี้ดูคลิปนี้ และออกรถในเดือนนี้โปรโมชั่นทั้งหมดอันให้ครบถ้วนชัดเจน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ